นี่คือลักษณะที่ปลากินแหนนะครับ เราจะมาปล่อยไว้ในที่ที่ตื้นที่สุดในช่วง พื้นที่ที่เขาเคยกินอาหารนะครับ เอามาปล่อยไว้อย่างนี้เลย ก็ปล่อยตอนเช้าเต็มพื้นที่ตรงนี้ ตอนเย็นก็หมดแล้ว เดี๋ยวตอนเย็นก็มาปล่อยไว้อีกนะครับ วันละประมาณกระสอบถึงกระสอบครึ่งเลย เพราะปลาเราประมาณ พันสองพันตัวนะครับ เนี่ยเสียงดูด แหนแดงนะครับ ตับตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ ปลากำลังโตอายุ อ่า สองเดือนกว่า กินกันแบบนี้นะครับ ยังหิวเดี๋ยวเขาก็มาเข้ามากินเอง ถ้าเขาไม่กินเขาก็จะเป็นที่หลบแดด ก็จะอยู่ใต้ใต้แหนพวกนี้นะครับ เอาแหนเนี่ยไปเลี้ยงไว้ในนา เอาแหนแดงเนี่ยไปเลี้ยงไว้ในนา เลี้ยงไว้กับปลาเลยไม่ได้ จะไม่มีทางขยายพันธุ์ได้นะครับ ไปเลี้ยงไว้ในนาแยกบ่อแล้วพอถึงเวลามันขยายปุ๊บเราก็ ตักมานะครับ ผมมีที่ขยายทั้งบ่อธรรมดาแล้วก็ทั้งบ่อ ทั้งในนา บ่อธรรมดามีอยู่ สามสี่ บ่อ ถ้าเลี้ยงปลาอยากจะประหยัดต้นทุนต้องมีบ่อแหนแดง ขนาด สี่คูณหก เมตรนะครับ อยู่ประมาณ สามสี่ บ่อ ตักสลับกันนะครับ ตักสลับกันวันเว้นวัน สี่ บ่อก็ประมาณสัปดาห์หนึ่ง แหนก็จะเต็มบ่อ ก็จะเวียนกลับมาตัก นะครับ เราตักครึ่งหนึ่ง สัปดาห์หนึ่งเนี่ย ยังไงก็กลับมาเต็มบ่อนะครับ มีแปดบ่อก็ สลับกันไปเลย สี่บ่อก็ สัปดาห์หนึ่งวนกลับมาตักที่เดิม ไม่ต้อง ไม่ต้องซื้อนะครับ ไม่ต้องซื้ออาหารปลา ถ้าจะให้ก็ให้แค่ช่วงที่ตอนเป็นปลาเล็กๆนะครับ ที่เขายัง ไม่สามารถจะกินแหนได้ นะครับ ไม่รู้ว่าแหนคืออาหารนะครับ เดี๋ยวก็จะมีแพลงก์ตอนที่อยู่ ในน้ำอีกนะครับ อันนี้เป็นวิธีการเลี้ยงที่แบบหลากหลาย แต่ว่าเลี้ยงโดยธรรมชาติต้นทุนต่ำนะครับ วิธีการอีกวิธีการหนึ่งก็คือ ปล่อยเลี้ยง ปลานิลปล่อยเลี้ยงลงกับปลาคาร์ฟด้วยนะครับ เอาปลาคาร์ฟลองบ่อมาปล่อยสัก ร้อยสองร้อยตัว เดี๋ยวมีคนสนใจอยากจะได้ปลาคาร์ฟลายสวยๆเราก็ขาย เป็นตัวตัวไปหลักหลักร้อย หลักร้อยก็ได้นะครับ ตัวละสองสามร้อยตัวละ ห้าร้อยแล้วแต่ลาย แล้วแต่ตกลงราคากันนะครับ เขาจะซื้อไปเลี้ยงต่อ เพราะว่าเขากว่าจะเลี้ยงโตนะครับ เราเลี้ยงอยู่เนี่ยปีนึงมันก็อาจจะโตอยู่แค่ตัวละเกือบโลนะครับ เขามาซื้อเราอาจจะห้าร้อยเป็นการหนึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรสองเป็นธุรกิจตัวใหม่ด้วย นอกจากจะปลาจะขายไปเขาซื้อไปทานแล้วนะครับ แล้วก็เอาไปเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม จริงผมไม่เน้นขายเป็นปลาที่เขานำไปกินสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลี้ยงเป็นปลาสวยงาม เป็นแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็ขายปลาให้เขาไปเลี้ยงต่อ ปลานิลอย่างปลานิลแดงก็มีคนสนใจครับ เราก็ขายไม่แพง ตัวหนึ่งครึ่งโลเราก็อาจจะขายตัวละแปดสิบบาทนะครับ แต่ปลานิลที่เป็นปลานิลธรรมชาติเนี่ย เราจะขายเหมือนราคาทั่วไปนะครับ ตัวละห้าสิบบาท เขาไปทำอาหารนะครับ แต่ปลานิลแดงเราจะขายเป็นอีกราคาหนึ่ง คือเขาจะเอาไปเลี้ยงมันสวยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการสร้างรายได้อีกในหลายช่องทางนะครับ ในโคกหนองนาไม่ใช่มีรายได้เฉพาะด้านพืชอย่างเดียว ด้านข้าวอย่างเดียวนะครับ ในช่วงที่เรารอผลผลิตที่ต้นไม้ใหญ่จะขึ้นให้ร่มเงาที่จะได้เก็บผลผลิตจากไม้ผลไม่ว่าจะเป็นส้มกล้วยนะครับ ก็เราจะมีรายได้จากตรงนี้นะครับ อ่าเราก็ทำเพาะพันธุ์กล้าไม้เพาะกล้าผักไว้นะครับ เดี๋ยวมีคนเข้ามาคนอยากจะปลูกเขาก็จะซื้อกล้าพันธุ์เราไปปลูกกล้ากะหล่ำปีกล้าคะน้ากล้าอะไรเงี้ยเพราะคนส่วนใหญ่อยากปลูกแต่ว่าไม่รู้วิธีเพาะกล้าเขาก็จะซื้อเราไปนี่ก็เป็นรายได้เสริมอีกอย่างหนึ่งที่เราทำที่นี่นะครับอยากจะบอกว่าอาชีพเกษตรกรถ้าขยันนะครับ เข้าใจวิธีการบริหารจัดการก็ไม่ได้แร้นแค้นยากจนอย่างที่หลายๆคนคิดนะครับ ที่สำคัญต้องขยันและก็ใจรักด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์ก็มาให้ความรู้ทุกท่าน ก็ลาไปก่อน หากเป็นประโยชน์สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ